กำลังจะครบ 1 สัปดาห์ครับตั้งแต่ดาบิด เดเคอาหมดสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยข่าวอัปเดตเกี่ยวกับอองเดโอนาน่าและปีศาจแดงมันก็มีความคืบหน้าอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูลูกหนังที่มีความน่าเชื่อถือและฉับไวเรื่องการเกาะติดสถานการณ์ในตลาดซื้อขายนักเตะก็ระบุว่าณเวลานี้เนี่ยปีศาจแดงกับโอนาน่าเนี่ยตกลงรายละเอียดส่วนตัวเรียบร้อยแล้วส่วนข้อเสนอระหว่าง2สโมสรตอนแรกเนี่ยอินเตอร์ต้องการแพ็กเกจเนี้ยรวมหมด60ล้านยูโรแต่ที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยอยากจะจ่ายราวๆ50ล้านยูโรดังนั้นเนี่ยส่วนต่างมันอยู่ที่10ล้านยูโรและมีโอกาสที่มันจะมาบรรจบกันที่ครึ่งทางคือมูลค่ารวม55ล้านยูโรตรงนี้คือจุดที่มันน่าจะลงเอยกันด้วยดีแฮปปี้กันทุกฝ่ายถ้าถามถึงเหตุผลและสาเหตุว่าทำไมเทนฮากและแมนยูไนเต็ดเนี่ยจึงเกิดไอเดียว่าจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งปัจจัยแรกเลยคือ DKR หมดสัญญาพอดีถ้าต่อเนี่ยก็พยายามจะบีบให้เดฟเนี่ยรับค่าเหนื่อยน้อยๆอย่างที่เคยเป็นข่าวก็คือ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไม่ต่อสัญญาเพราะเทนฮากเนี่ยเห็นสิ่งที่เอเดอร์ซอนทำกับแมนซิตี้แล้วก็อลิสันเบเกอร์สร้างความเหนียวแน่นให้กับลิเวอร์พูลก่อนหน้าที่เอเดอร์ซอนและอาริซงเนี่ยจะมาอยู่กับทีมทั้งเรือใบสีฟ้าและลิเวอร์พูลต่างมีปัญหาในเกมป้องกันโดยเฉพาะการนำหน้าที่ของผู้รักษาประตูซึ่งมันยังขาดตกบกพร่องพวกเขาก็เลยลงทุนจ่ายเงินมหาศาลเพื่อตอบโจทย์ในตำแหน่งมือหนึ่งแล้วมันก็ทำให้เป็นรากฐานสำคัญปูทางสู่ความสำเร็จมากมายที่พวกเขาได้รับตลอดหลายปีที่ผ่านมามาถึงเทนฮากในเมื่อโกที่มันใช้เท้าเก่งๆเนี่ยมีอิทธิพลสำคัญต่อเกมฟุตบอลยุคนี้อย่างยิ่งตัวอย่างชัดเจนทั้งเอเดอร์ซอนและอาริซงตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่การเลียนแบบหรือพยายามเอาอย่างแต่มันเป็นจุดที่เขาคิดว่าคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้รักษาประตูในทีมของเขาเนี่ยควรจะต้องใช้เท้าได้ดีและประจวบเหมาะคือโอนาน่าเองก็ทำผลงานตรงนั้นได้โดดเด่นกับอินเตอร์มิลานโดยเฉพาะบนเส้นทางตลอดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาแม้สุดท้ายเนี่ยทีมงูใหญ่จะไปไม่ถึงฝั่งฝันก็ตามนะครับทางอินเตอร์เองก็เตรียมตัวและสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะไม่มีโอนาน่าก็มีการขยับหายานซอมเมอร์ในปัจจุบันทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่ปัจจุบันเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกและก็จะเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับอินเตอร์ขยับหาก็จะได้เอาเงินที่รับจากยูไนเต็ดเป็นค่าตัวโอนาน่าเนี่ยไป หาคนที่มาทดแทน ก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดได้ว่าอินเตอร์เนี่ยไม่ได้ห่วงโอนาน่าขนาดนั้น ถ้าปีศาจแดงจ่ายเงินแบบสมเหตุสมผล พวกเขาก็พร้อมปล่อย และมันก็มีความเป็นได้สูงครับ ที่เราจะได้เห็น reunion ระหว่างเอริค เทนฮากกับโอนาน่าในโรงละครแห่งความฝันครับ